นะครับผม อ่าด้านหน้าของผมนี้น้องบัสครับผมจะช่วยถ่ายรูปเก็บภาพต้องการอะไรบอกน้องบัสได้เลยนะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้เราไปด้วยกันทั้ง เชียงใหม่ขอเสียงเชียงใหม่หน่อยครับ พัทยาข้างหลังขอเสียงหน่อย โอเคพัทยาจ้ะเอาครับไปกันเลยครับเดี๋ยวเราจะไปไหนเช้านี้ไม่เช้าอ่ะสายแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าสวนผลไม้กันก่อนนะครับผม
อยากกินทุเรี
ว่า
ยน
ใครอยากกินทุเรียนมั่ง
เก้า
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไปไม่ได้กินทุเรียนนี่แย่เลย
อายุสี่สิบ สี่สิบแล้วเราอ่ะสี่สิบแล้วนะเราอ่ะ
เวลาถ่ายอย่าแพนไปแพนมามันมวนมันเวียนหัวเอา สาระสำ
ตอนนี้เราไปไหนครับผม
รถรางแบบนี้
อ่าตอนนี้เราออก
เวลาแบบนี้แน่นอนครับในซาฟารีครับ
ไม่ใช่ครับน่าอยู่เชียงใหม่ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปสวนทุเรียนฮะ
ครับ
กินทุเรียนเท่านั้นครับไม่มีอย่างอื่นมีแต่ทุเรียนนะฮะ
ครับผม
ทุเรียนที่นี่กินได้ทั้งเปลือกนะครับ
เรานะมันจะเป็นรอยทุเรียน
ไม่ใช่ครับนี่ระยองนะเดินจะไปไหนครับเพื่อน
ที่เห็นมันไหลขึ้นไปนั่นนะ ตอนนี้
เอาให้ทางปุ๊บหน่อยครับผม จะได้ไปไหนครับสาระไหนครับ ไปไหนครับผม
ตอนนี้ก็ไปสวนทุเรียนครับ
ครับผม
สวนทุเรียนนี่นะครับ
สองข้างทางก็จะเป็นแผงขายหอยนางรมนะฮะหอยนางรมสด เคยทานกันไหมครับ
ครับ
ชอบทานกันไหมครับ
ครับชอบครับผม
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ผู้ชายทานมากไม่ได้นะครับ
ชอบมากเลยครับผม
ทานมากไม่ได้ถ้าผู้ชายทานเยอะนี่นอนไม่ได้นอนคว่ำไม่ได้เลยนะครับ
เพราะอะไรครับผม
อ่า อ่ามันออกจะ ไป
ผู้ชายทานเยอะไม่ได้เพราะอะไรครับอิ่ม
ต้องให้ปรับแอร์ขึ้นอีกหน่อยไหมครับอากาศเป็นยังไงบ้างเย็นไหม
เย็นสบายไหมโอ้โหเย็นสบาย
แอร์เท่านี้พอนะไม่ต้องเร่งให้เย็นกว่านี้นะครับ
ครับผม จะไปสวนผลไม้กับเพื่อนไหมครับ
ด้านหลังเย็นอยู่เนาะพัทยาเย็นอยู่เนาะ
เชียงใหม่เย็นอยู่เนาะฝนตกทั้งวัน โอ้นี่ถ่ายวิดีโอถ่าย ถ่ายถ่ายเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะไปกินลำไยนะ
ไม่ใช่ครับลำไยเชียงใหม่ครับเดี๋ยวเราจะไปกินทุเรียนกินทุเรียนในสวน
ด้านขวามือเทศบาลสุนทรภู่นะครับพื้นที่แถบนี้อยู่ในความดูแลของ